ทุกคนมีความสุขไหมเวลาเห็นเขาอยู่สองคน ทุกคนมีความสุขไหม
ใช่ มีความสุขไหมแค่นั้นเลย
เวลาเห็นเขา สองคนอยู่ด้วยกัน สำหรับพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นทั้งมีความสุขแล้วก็จิ้นแล้วก็เขินตามเขา เห็นไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ยพี่เฟิร์นมองว่า อนาคตเราไม่รู้
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเฟิร์นวรรณภาเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งหัวเรือใหญ่ที่เชียร์นะคะแล้วก็ติดตามคู่ของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์กับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะไม่ต่างนะคะไปจาก FC แฟนคลับคนอื่นๆเลยแหละโดยสำหรับใครนะคะที่ได้ดูการไลฟ์สดนะคะหรือว่าแต่ละโมเมนต์ก็มักจะเห็นนะคะทางด้านของแม่เฟิร์นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อยู่ในทุกเหตุการณ์ทุกโมเมนต์นะคะของเบสกับบิ๊กอยู่ตลอดด้วยเหมือนกันล่าสุดนี้ค่ะทางด้านของเฟิร์นวรรณภาเองนะคะก็ออกมาไลฟ์สดพร้อมกันนี้นะคะยังได้เผยถึงนะคะด้อมบีบีซึ่งก็คือด้อมของเบสกับบิ๊กนี่แหละถามนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีความสุขไหมนะคะที่ได้เห็นโมเมนต์เห็นความน่ารักนะคะของสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กนั่นเองคุณผู้ชมคะหลังจากที่มีบ้านด้อมขึ้นมานะคะอย่างบ้านบีบียังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่ะไปฟังเสียงของแม่เฟิร์นวรรณภากันค่ะ
ทุกคนมีความสุขไหมเวลาเห็นเขาอยู่สองคน ทุกคนมีความสุขไหม
ใช่ มีความสุขไหมแค่นั้นเลย
เวลาเห็นเขา สองคนอยู่ด้วยกัน สำหรับพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นทั้งมีความสุขแล้วก็จิ้นแล้วก็เขินตามเขา เห็นไหมล่ะ ดังนั้นเนี่ยพี่เฟิร์นมองว่า อนาคตเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยทำให้พวกเรามีความสุข
ให้เรายิ้มได้
ทำให้เราจิ้นทำให้เรามีอารมณ์
อารมณ์ร่วม
ร่วมแม้กระทั่งใครมาจิ้นกับผู้ใหญ่เราก็ไม่พอใจ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องพี่เฟิร์นก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องที่ออกมา มาพูดมาโวยมาวายมาวีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราจิ้น แต่ก็จะบอกทุกคนว่าต่อไปพี่เฟิร์นก็จะไม่ทำให้ผู้ใหญ่หนักใจแล้ว อันนี้พี่ก็พูดถูกอีกใช่ชอบเขาทั้งสองคนคุยกันชอบความสุขนะคะชอบความน่ารักเหมือนดูซีรีส์น้องๆเองก็มีความสุข น้องๆเองก็มีความสุขทุกคนรู้ไหมว่า
เราไม่ต้อง
น้องๆพูดกับพี่เฟิร์นเสมอว่า แม่เราจะทำอะไรให้กับกลุ่มของ BBD เราจะทำอะไรให้กับ
อืม
FCD ถ้าเราจัดวันเกิดเนี่ยแม่เราทำไงดี เขาพอถามแบบนี้นะเราจะแสดงอะไรให้กับด้อมดูดีให้เขาแบบว่ากลับไปแล้วยิ้มได้ แบบเนี้ย คือน้องๆสองคนเนี่ยนึกถึงแต่ FC
ใช่
มากๆ
เขาแคร์มากเลยนะ
เขาแคร์ FC มาก เราก็เหมือนกับเนี่ย
อันนั้นอีกเจถ้าเราเอามี
คือผู้ใหญ่บ้านไม่เปิดก็เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็ให้เกียรติ เบส ก็ เป็นผู้หญิงอะ
ถ้าเบสเปิดอ่ะมันก็ผู้หญิงอ่ะแม้แต่เธอเวลาเขาอยู่กับสองคนเขาน่ารักมากเลยนะ
เธอเชื่อเหอะ
อืม
คนเรามันอยู่กันสองคนน้ำเสาะสายโอ้โหโบราณมากน้ำเสาะสาย
แม้แต่จริงๆไม่ว่าจะอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนอ่ะแต่เวลาเขาอยู่กันสองคนเรายิ้มได้ เวลาเขาอยู่กันสองคนเรามีความสุข จะด้วยสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม
เธอเถิดน้ำซอสาย น้ำซอสายแบบ เถอะพี่บ๊วยเห็นอะไรตอนเปลี่ยนชุด มองตาก็รู้น้องเบสบอกแม่เฟิร์นกับบิ๊กเก็บความลับไม่ได้พูดหมด ให้บิ๊กจองไว้ก่อน ใช่ ว่าแต่น้องๆมีค่ะมีไลฟ์สดวันที่25น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อย จริงค่ะถ้ายาดมครบ1 ล้านกระปุกนะคะ คดีบิ๊กตัดสินวันที่30 มกราค่ะวันที่30หรือ 31เนี่ยแหละ
รู้ทุกเรื่องเลย
ดูทุกเรื่อง
รู้ทุกเรื่องเลย
เธออีบิ๊กน่ะตกกลางคืนมันก็โทรหาฉัน
เธอจริงๆนะวรรณภารู้ทุกเรื่องแต่เรื่องตัวเองมีงานกี่โมงไม่รู้นะจะต้องไปไหนต่อไม่รู้นะ
โดยคำพูดดังกล่าวนี้นะคะของแม่เฟิร์นวรรณภาเนี่ยก็ทำเอาแฟนคลับบ้านบีบีนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายทั้งบอกนะคะว่าอนาคตไม่รู้ตอนนี้จิ้นบอกให้ FC ทำใจไว้เพราะอีกฝ่ายมีคนของใจแล้วหรือเปล่ามีความสุขมากบีบีนะคะบอสใส่แว่นตาคู่จิ้นเก่าด้วยบางคนก็บอกต่ออีกเหมือนกันนะคะว่าเห็นเขาอยู่สองคนพวกเรามีความสุขมากอยากให้เขารักกันจริงๆเชียร์คู่นี้นะคะมีความสุขมากเขาน่ารักทั้งคู่ค่ะสมกันมากๆค่ะซึ่งนะคะก็ยังคงมีอีกหลายคนแหละชาวเน็ตนะคะแฟนคลับที่มีการเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายหลังจากที่ทางด้านของแม่เฟิร์นวรรณภานะคะออกมาพูดแบบนี้สำหรับนะคะในเรื่องกระแสคู่จิ้นเบสกับบิ๊กเขาจะข้าม friend zone นะคะเป็นมากกว่าคู่เพื่อนซีไหมอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคตยังไงเองพวกเราก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะ